ไปซื้อของมาพี่น้องเพิ่งมาจ้ะ ได้อะไรมาบ้างได้ขนมเค้กพี่น้องนี่นะคะวันนี้ เป็นอย่างโมเดี๋ยวนี้อยากกินแต่ของหวานพี่น้องเลยจัดขนมเค้กนะคะมาสองชิ้นนะคะพี่น้อง แล้วได้หมูได้เนื้อนะคะได้เนื้อหยุดกินไก่ก่อนแต่กินเนื้อได้พี่น้อง <laughs> นะคะ ได้เนื้อมานะคะ แปดขีดกว่านะคะมาถึงกิโลพี่น้องแปดขีดกว่า เจ็ดยูโรห้าสิบพี่น้องเนื้อนะคะ แล้วก็ได้ซี่โครงหมูมาสอง สองแพ็คพี่น้อง นะคะซี่โครงหมูก็ของเขาจะเป็นแบบนี้เห็นบ่มีเนื้อมีหนังติดซี่โครงหมูของเขาของแท้เด้พี่น้องนี่จะมีเนื้อมีหนังติดเด้พี่น้องนะคะ ของบ้านเรานี่ซื้อซี่โครงหมูซี่โครงแท้ๆเด้พี่น้องบ่มีกระดูกเด้บ่มีเนื้อติดเลยเด้นี่นี่ซี่โครงของเขาเด้เห็นบ่เนื้อนี่ติดเต็มเลยนะคะเนื้อนี่ได้แกงได้เป็นหม้อๆเด้พี่น้องนะคะ อันนี้หนึ่งยูโรนะคะหนึ่งยูโรหกสิบ ตอนนี้หนึ่งยูโรสามเอ่อหนึ่งหนึ่งยูโรต่อสามสิบแปด บาทอ่าแปดสิบตังค์นะคะแปดสิบตังค์หนึ่งอ่า ต่อต่อต่อหนึ่งยูโรของเขานะคะพี่น้องอันนี้หนึ่งยูโรหกสิบนะคะพี่น้อง เท่าไรเนี่ยกี่ขีดหกหกขีดกว่านะคะเกือบเจ็ดขีดเนาะนะคะแพ็คนี้แพ็คนี้สองยูโรกว่านะคะ เอ่อเกือบหนึ่งกิโลนะคะขาดอีกสามสิบ มิลเนาะนะคะเก้าขีดกว่านะคะเก้าขีด เจ็ด เจ็ดมิลเนาะนะคะ เนี่ยนะคะซื้อซี่โครงหมูมาสองแพ็คพี่น้องจะมาแช่แข็งไว้นะคะ แล้วก็มีอะไรเส้นหมี่ นะคะ ซื้อซื้อของแต่ละร้านนะเวลมันมีหลายห้างนะพี่น้องเวลาซื้อของเสร็จนะคะต่างแดนเนาะอย่าลืมใบเสร็จนะคะเอาใบเสร็จติดไปด้วยเพราะบางห้างนะเขาเห็นเราหิ้วกระเป๋าเนี่ย เขากลัวเราไปขโมยของของเขานะคะเราต้องซื้อของแล้วเราต้องขอใบเสร็จของเขาทุกครั้งนะคะที่ที่ที่แต่ละห้างนะสมมุติเราเข้าข้างห้างที่หนึ่งเราก็ขอ เราเราซื้อของเสร็จเขาก็จะให้ใบเสร็จเราเก็บใส่กระเป๋าเราไว้นะคะแล้วเราไปเข้าห้างที่สองเพราะว่าแต่ละห้างอ่ะมันขายของอ่าอย่างห้าง อ่า เป็นเครื่องสำอางเป็นพวกอ่ะที่อ่าสบู่โชบอ่าอะไรนะ แชมพูสบู่อะไรครีมอะไรเงี้ยมันก็จะอีกห้างหนึ่งห้างของกินมันก็จะมีอีกห้างหนึ่งอะไรเงี้ยขนมเค้กก็อีกห้างหนึ่งเวลาเราซื้อของอ่ะเราเขาให้ใบเสร็จแล้วเราเก็บไว้นะคะพี่น้อง ไม่ใช่อะไรเวลาเขา เขากลัวเราบางห้างเขากลัวเราไปขโมยของของเขาอะไรเงี้ยนะคะเขาจะขอเช็คกระเป๋าถ้าเราไม่มีใบบิลเนี่ยบางบางอย่างอ่ะ มันก็มีเหมือนเหมือนกันอะไรเงี้ยเขาก็กลัวนะคะกลัวเราไปเอ่อ หยิบหยิบฉวยของของเขาอะไรเงี้ยเนาะนะคะ ไออันนี้ยายปาก็ได้เส้นหมี่มานะคะ ไปอีกห้างนึงเด้เนี่ยคนละห้างนะคะ ห้างอันนี้ห้างที่เป็นขายของสดอะไรเงี้ยนะคะ ส่วนห้างนี่ของอเด็กเนาะยายปาได้อะไร นี่เส้นหมี่ไวๆนะคะ ของไทยเราหรือเปล่านะคะ เส้นหมี่ไวๆนะคะสามยูโรกว่าได้เนี่ยพี่น้อง เส้นหมี่อะสามยูโรกว่าร้อยกว่าบาทนะพี่น้องเส้นหมี่ แล้วก็นี่ได้แป้งข้าวโพดมากล่องหนึ่งนะคะ แป้งข้าวโพด แป้งข้าวโพดนี่ก็สองยูโรกว่านี่พี่น้อง แล้วกะทินะคะ กะทิไทยนะคะ เนี่ยนะคะ นี่ก็สองยูโรเจ็ดสิบเก้านี่เนี่ยเกือบสามยูโรแล้วเนี่ยพี่น้องกล่องเล็กๆเนี่ยนี่กล่องเล็กนะกล่องใหญ่นี่แพงกว่านี่เนี่ยพี่น้องนะคะ นอกนั่นก็จะเป็นอะไรอะ สบู่สบู่ยายปาชอบใช้สบู่ยายปาไม่ชอบใช้ครีมอาบน้ำนะคะใช้สบู่แล้วก็มีสบู่ก้อนหอมของโดฟนะคะแล้วก็ครีมนะคะครีมบำรุงหน้ามดเนาะนะคะบำรุงหนังหน้านะคะ แล้วก็ซื้อตัวนี้มาตัวหนึ่งนะคะ กระดาษเปียกสำหรับเปียกนะแล้วก็อันนี้เขาเขา ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะเขาถามว่าจะซื้อไหมยายปามีอ่าบัตรส่วนลดเนาะเรายายปาสะสมแต้มนะคะยายปาได้ส่วนลดนะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะไรเงี้ยยายปาก็เลยเอ้ย เอาอะไรดีวะนะคะยายปาเลยเอาไอ้นี่มาให้คุณตาซะเลยนะเขาเราเขามีให้เลือกอยู่ห้าอย่างนะคะยายปาก็ไม่เคยใช้หรอกยายปาก็เลยเอาเอาไอ้เนี่ยหนึ่งอย่างไอ้นี่หนึ่งอย่างนะคะเอามาทดลองนะเขาแถมซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะไรเงี้ยเหมือนเป็นบัตรส่วนลดที่เราซื้อซื้อเราเรามีบัตรอะไรเงี้ยของยูของยุคอะไรน่ะนะคะเออ เราสะสมแต้มอ่ะนะคะเราซื้อซื้อของซื้อของอาทิตย์ละครั้งละครั้งเนี่ยเราก็สะสมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยสะสมแต้มนะจนได้ตัวนี้มาเนาะนะเนี่ยพี่น้องได้แค่นี้แหละนะคะแค่นี้ก็หมดหลายได้เนี่ยหมดไปตั้งเยอะได้พี่น้องนะคะไม่ใช่น้อยๆนะคะ ที่แรกตั้งใจว่าไปซื้อครีมอย่างเดียว <laughs> ครีมถนอมผิวนะคะไอ้ครีมทาหน้าอย่างเดียวนะคะเออแต่ไปมาเออนี่ตัวนี้ออกใหม่ได้พี่น้องเนี่ยตัวนี้ออกใหม่นะคะยายปาก็เลยลองทดลองใช้ดูนะคะตัวนี้ก็ออกใหม่ยายปาชอบใช้กระดาษเปียกนะคะเวลาแบบเอ้ยกลับมาบ้านอะไรเงี้ยนะคะ หรือพักพักเบรกอะไรเงี้ยนะคะ เนี่ยชอบใช้ นะคะก็จะซื้อติดไว้ตลอดนะคะมันหอมนะคะมันเป็นเขาใส่หัวน้ำหอมด้วยนะคะเนี่ยตัวนี้ออกมาใหม่นะคะยายปาเลยลองออกซื้อมาใช้นะคะ ก็เนี่ยได้ของกินก็ได้แค่นี้แหละนะคะพี่น้องเอ้าเดี๋ยวยายปาก็ จะเก็บของก่อนพี่น้องเนาะนะคะวันนี้ไปช้อปปิ้งนะคะก็ได้ของประเภทประมาณนี้มาแหละพี่น้องเนาะนะคะ